สรุปไวยากรณ์บทที่ สามสิบหก ค่ะ อันนี้เซจะสรุปแบบกระชับเลยนะ ใครอยากได้แบบละเอียดละเอียดเน้นๆนะคะ ให้หนูดูที่คอร์สเต็มนะคะ มินนะสาม ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะ สมัครเรียนได้ที่ ไลน์ แอท ออยเซนเซ มีเครื่องหมาย แอท แล้วก็ A O Y S E N S E I นะคะ อันนี้เซมาสรุปเร็วเลยนะ ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่ง ไวยากรณ์โยนินะคะ ไวยากรณ์โยนิอ่า ข้างหน้าถ้าเป็นกริยานะคะ กริยาใช้รูปจิโชก็ได้ ใช้เป็นรูปในก็ได้ อ่า แล้วก็ตามด้วยโยนิ แล้วตามด้วยกริยาตัวที่สอง เขาบอกว่าทำคำกริยาสอง เพื่อให้สามารถทำคำกริยาหนึ่งได้นะ ไฮไลท์ตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง ทำคำกริยาสอง ทำข้างหลัง ทำตัวหลัง เพื่อให้เราสามารถทำ หรือถ้าเป็นรูปในก็คือไม่ทำตัวที่ ตัวที่หนึ่งอ่า โอเคนะ ตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ให้เซหน่อย เพื่อให้สามารถทำ เออ เพราะฉะนั้นข้างหน้านะคะ ไอ้ตรงข้างหน้าจะเป็น เอ่อ รูปจิโชหรือรูปในเนี่ย กริยาที่เราเอามาใช้อะมักจะอยู่ในรูปสามารถ ใช่ไหม เออ เขียนให้เซนเซด้วยนะคะ มักจะอยู่ในรูปสามารถ หรือกริยาอื่นๆที่มันแสดงความทำได้อะ อย่างเช่น วาการิมัส เข้าใจ อันนี้ก็แสดงความสามารถว่าเราเข้าใจ มันเป็นความสามารถเราที่เราเข้าใจใช่ป่ะ หรือมีเอมัส มองเห็น มันเป็นความสามารถที่จะมองเห็น คิโคเอมัส นาริมัส นะคะ นิดนึงนะ ตรงนี้วิธีสังเกตนะคะ ข้างหน้าเป็นกริยารูปสามารถ หรือกริยาอื่นๆที่มันมีความหมายสามารถในตัวมัน ตามด้วยโยนิ แล้วก็กริยาตัวที่สอง หมายความว่าทำข้างหลังเพื่อให้สามารถทำข้างทำข้างหน้าได้อ่ะ ดูตัวอย่างเลยนะคะ นิฮงโกกะฮานาเซมัส อ่ะ พูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ ได้ คำว่าฮานาเซมัส มาจากฮานาชิมัส เราบอกว่าพูดภาษาญี่ปุ่นเฉย อ่ะ นิฮงโกฮานาฮานาชิมัส ใช่ปะ พูดภาษาญี่ปุ่น นิฮงโกฮานาชิมัส เปลี่ยนเป็นรูปสามารถ ก็เลยเปลี่ยนโอเป็นคะไง อ่ะ ตรงนี้ใส่กะ เพราะว่าตรงนี้เป็นรูปสามารถฮะ นิฮงโกกะฮานาเซมัส ตามด้วย อ่ะ แล้วรูปสามารถเนี่ยต้องอยู่ในรูปพจนานุกรมก่อนถึงตามด้วยโยนินะ เออช้าๆนะตรงนี้นะ ฮานาเซรุมาจากไหน มาจากฮานาเซมัส ฮานาเซมัส เปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมได้เป็นฮานาเซรุ นิฮงโกกะฮานาเซรุโยนินะคะ แล้วก็กริยาตัวที่สองคือไมนิจิเบงเคียวชิมัส แปลอะไรก่อนดี แปลข้างหลังก่อนนะ เพราะเราทำข้างหลังเพื่อที่จะให้ทำข้างข้างหน้าได้ใช่ป่ะ ก็ต้องบอกว่าเรียนทุกวันนะคะ เรียนทุกวันนะคะ เพื่อให้สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ อ่า นะคะหรืออีกหนึ่งตัวอย่าง เอาคำว่าวาซึเรมัส นะ วาซึเรมัส ลืม คำว่าลืมเนี่ยมันมันมันมีความเราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นรูปสามารถก็ได้นะวาซึเรราเรมัส ใช่ป่ะเออสามารถลืมได้ อ่าอันนี้ จะพูดไงดีความหมายของของประโยคนี้ค่ะมันไม่ได้เน้นเรื่องสามารถเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนวาซึเรมัสเป็นวาซึเรราเรมัสก็ได้เพราะเราจะบอกว่ากรุณาโน้ตไว้จะได้ไม่ลืมอ่าอันนี้เราก็ไม่ต้องสามารถนะคะไม่ต้องวาซึเรราเรไนโยนี่นะ เออ เราเอาแค่วาซึเรไนก็พอละไม่ลืมนะวาซึเรไนโยนี่เพื่อที่ไม่ลืมเมโมชิเตกุดาไซกรุณาเขียนโน้ตเอาไว้นะคะส่วนไวยากรณ์ข้อสอง เอ่อเอาคำกริยานะคะรูปพจนานุกรม มาเติมกับคำว่าโยนิข้างหลังมีนาริมัส อ่าแตกต่างจากข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งนี้เอากริยาอะไรมาใส่ก็ได้ อ่าเอ่อ นั่นอ่านิฮงโกฮานะเซรุโยนิไมนิจิเบงเคียวชิมัสใช่ป่ะแต่ว่าข้อสองเนี่ยโยนินาริมัสเลยให้หนูจำไปเลยนะคะ กริยารูปพจนานุกรมนะแล้วตามด้วยโยนินาริมัสแปลว่าเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากทำได้เปลี่ยนจากแต่ก่อนเนี่ยทำไม่ได้กลายมาเป็นทำได้เพราะฉะนั้น มันต้องมีรูปอะไรด้วยล่ะเออมันต้องมี เออรูปสามารถนะคะเพราะนั้นกริยาตัวข้างหน้าเนี่ย ก็มักจะเป็นกริยารูปสามารถหรือกริยาอื่นๆที่มัน มี ความสามารถในตัวมันอยู่นะคะตัวอย่างเช่นไมนิจินะคะไมนิจิเลนชูเซเรบะ โอโยเครุโยนินาริมัสเห็นไหมอืม สมการเราอยู่ตรงนี้นะคะกริยา โอโยเกมัส โอโยกิมัสว่ายน้ำกริยาทั่วไปยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปสามารถเปลี่ยนรูปสามารถแล้วนี่โอโยเกมัสนะคะแล้วมัสโยนิไม่ได้นะต้องเป็น พจนานุกรมโยนิโอโยเกรุโยนินาริมัสกลายเป็นสามารถว่ายน้ำได้ ก็คือว่ายน้ำได้ภาษาไทยเราเราพูดสั้นๆว่ายน้ำได้แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเราต้องคิดแบบคนญี่ปุ่นนะคะเวลาเราพูดเนี่ยนะเวลาที่เซแปลไวยากรณ์น่ะแปลตัวไวยากรณ์เซพยายามแปลตรงๆก่อนแล้วค่อยแปลแบบที่คนไทยพูดกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าให้หนูคิดแบบคนญี่ปุ่นถ้าหนูบอกว่าอืมเซไม่ต้องแปลตรงได้ไหมคะมันฟังแล้วแปลกๆอะค่ะ ก็ได้นะแต่ว่าเวลาหนูคิดประโยคที่หนูต้องการพูดเนี่ยหนูจะไม่ชินกับการคิดแบบคนญี่ปุ่นไงอืมทำไงให้คิดแบบคนญี่ปุ่นได้ก็คือดูตัวไวยากรณ์ของเขาว่าคนญี่ปุ่นคิดยังไงคิดซับซ้อนมากเลยเว้ยแกคิดแบบต้องเอาคำกริยารูปเอ่อ รูปสามารถมาทำเป็นรูปพจนานุกรมแล้วโยนีนาริมัสเพื่อให้สามารถกลายเป็นว่ายน้ำได้อย่างเงี้ยหนูจะไปพูดคำอื่นเพื่อให้สามารถกลายเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นได้หนูต้องคิดแบบนี้ก่อนไงเออแล้วเราก็จะได้พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะถ้าเราแปลไทยตรงๆเลย ว่ายน้ำได้ มันไม่ลึกซึ้ง มัน มันสื่อสารไม่ครบนะถ้าพูดประโยคนี้มันสื่อสารออกมาว่าตอนแรกฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ถ้าเกิดว่าฝึกทุกวันน่ะก็จะว่ายน้ำเป็นอันนี้มันมีความหมายเชิงว่าตอนแรกว่ายไม่เป็นหรอกแต่มันกลายเป็นว่ายเป็นแล้วอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะเราเรียนมาถึงมินนะสามใช่ไหมคะเซนเซเขียนคันจิให้ดูมาตั้งแต่มินนะหนึ่งเลยตอนนี้เราสามารถอ่านคันจิได้แล้วคันจิกะโยเมรุโยนินาริมาชิตะ คันจิกะโยเมรุโยนินาริมาชิตะ จะแปลว่าอะไร <laughs> แปลตรงๆก่อนนะคะเออตอนนี้ฉันสามารถทำไมอ่านคันจิได้แล้วกลายเป็นสามารถอ่านคันจิได้แล้วนะถ้าเกิดว่าตรงนี้หนูจะทำเป็นอดีตหนูก็เปลี่ยนเป็นนาริมัสตะได้เลยนะคะตรงนี้เขาพูดถึงเรื่องปกติเฉยๆถ้าฝึกว่ายน้ำทุกวันมันก็ว่ายได้เองแหละใช่ป่ะเออแต่อันนี้เราสามารถทำเป็นรูปอดีตก็ได้นะคะนาริมัสตะ เนี่ยเซนเซบอกว่าเออเออเราเราเรียนตั้งแต่มินนะหนึ่งถึงมินนะสามก่อนเซนเซเลยแล้วเซนเซเขียนคันจิให้ดูตลอดเลยนะคะหนูก็บอกว่าคันจิกะโยเมรุโยนินาริมัสตะนะหนูสามารถอ่านคันจิได้แล้วค่ะถ้าหนูพูดแบบนี้ คันจิกะโยเมรุโยนินาริมัสตะมันจะ เอ่อสื่อความหมายออกมาได้ครบว่าอ๋อตอนแรกเนี่ยหนูยังอ่านไม่ออกนะแต่ตอนนี้หนูกลายเป็นอ่านออกแล้วนะถ้าหนูบอกว่าคันจิกะโยเมรุ คันจิกะโยเมมัสอ่ะฉันอ่านคันจิได้มันก็คือสื่อได้แค่ว่าฉันอ่านคันจิได้เห็นไหมแปลเป็นภาษาไทยออกมาได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเราแปลตรงตามไวยากรณ์เนี่ยเราก็จะได้สื่อความหมายได้ครบกว่าดูข้างล่างนิดนึงนะคะเซนเซทำตัวสีแดงไว้ให้เขาบอกว่าถ้ากรณีที่ข้างหน้าโยนินาริมัสเนี่ย ไม่ได้เป็นรูปสามารถ อ่าไม่ได้เป็นรูปสามารถจะหมายความว่าจากเดิมที่ไม่เคยมีธรรมเนียมประเพณีนั้นมาก่อนกลายเป็นมีขึ้นมา โอเคไหมเอาใหม่นะ เซนเซใช้กริยาทาเบมัสแล้วกันอ่าเซนเซใช้กริยาทาเบมัสเอ่อเซนเซบอกว่า ทาเบรุนะทาเบราเรรุโยนินาริมาชิตะอันนี้เซนเซใส่รูปสามารถให้กริยากินเข้าไปด้วยใช่ป่ะอืมเอ่อเซนเซบอกว่าเพื่อนเซละกันชาวญี่ปุ่นเนี่ย อ๋อเมื่อก่อนกินอาหารเผ็ดไม่ได้ คาไรเดริโอทาเบราเรมาเซนใช่ไหมอ่าคาไรเดริโอทาเบราเรไนทีนี้พอมาอยู่ไทยปีหนึ่งละ สามารถกินอาหารเผ็ดได้แล้วจ้าทาเบราเรรุโยนินาริมาชิตะอืมเอ่อคาไรเดริโอทาเบราเรรุโยนินาริมาชิตะอันเนี้ยก็จะหมายความว่าเนี่ยแหละค่ะ ตามไวยากรณ์นี้เลยก็คือกลายเป็น กินอาหารเผ็ดได้แล้วอ่าก็คือกินอาหารเผ็ดได้แล้วจากเดิมทีกินไม่ได้ใช่ปะแต่ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่รูปสามารถล่ะอยู่ดีๆเป็นทาเบรุโยนินาริมาชิตะแบบตัวแดงนี่เลยหมายความว่าเดิมทีไม่มีธรรมเนียมนั้นแต่ว่าตอนนี้กลายมาเป็นมีธรรมเนียมนั้นแล้วเขาบอกว่าอะไรคะนิฮงจิวะเฮียคุเนงกุไรไมคาระ คนญี่ปุ่นเนี่ย จากร้อยปีก่อนหน้านี้อ่านะคะ 牛肉や豚肉を食べるようになりましたมีธรรมเนียมการกินเนื้อวัวกับเนื้อหมูขึ้นมา คืออะไรอ่ะ เออ คนญี่ปุ่นเมื่อก่อนไม่กินเนื้อสัตว์แบบสัตว์ใหญ่นะ กินกันแต่ปลาใช่ป่ะ เออ แต่เมื่อไม่กี่ร้อยปีเขาบอกอะไรเฮียคุเนงกุไรไมคาระ เมื่อร้อยปีก่อนมาเนี่ย ประมาณร้อยปีก่อนเนี่ย ถึงเริ่มมากินเนื้อหมูกับเนื้อวัวกัน อ่า นะคะ เพราะนั้นทาเบรุโยนีนาริมาชิตะตรงนี้ชี้ถึงธรรมเนียมประเพณีที่เพิ่งมีเกิดขึ้นมา ข้อสามค่ะ เอ่อ ไวยากรณ์ข้อนี้เนี่ยหนังสือเขา เอ่อ เขาทำมาเป็นสามแล้วก็แยกเป็นสองข้อนะคะจะแยกอย่างนี้แล้วกัน สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง นะคะ แยกออกมาแบบนี้เลยเนาะ เอ่อ ไวยากรณ์ของเล่มนี้เขาจัดมาดีดีเนาะ โยนี้ก็โยนี้หมดเลยนะคะ บทที่สามสิบหกก็โยนี้หมดเลยนะคะ แต่โยนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ โยนี้ในข้อหนึ่งนะ อันนี้ทวนอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวน้องๆจะงงว่า โอ๊ยเซนเซทำไมมันโยนี้เยอะจังเลย ข้อหนึ่งเนี่ยโยนี้บวกกริยาหนึ่ง โยนี้บวกกริยาสอง คือทำกริยาหนึ่ง เพื่อให้ทำกริยาไม่ใช่ทำกริยาสองเพื่อให้ทำกริยาตัวหน้าได้นะกริยาหนึ่งได้ส่วนข้อสองเนี่ยโยนีนาริมัสต้องจำเป็นแบบนี้นะโยนีนาริมัสตะนะคะข้างหน้าเป็นรูปสามารถกลายเป็นสามารถทำได้แล้วส่วนข้อสามแยกเป็นสองประเด็นนะคะมีโยนิชิเตอิมัสกับโยนิชิเตกุดาไซดูพร้อมกันได้เลยนะคะเซว่าไม่ยากโยนิเห็นไหมมันโยนิหมดเลยอันนี้เป็นชิเตอิมัส เป็นสีนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นชิเตอิมัสอ่าส่วนอันนี้เป็นชิเตกุดาไซ โอเคไหมมาดูอันแรกก่อนนะคะโยนิชิเตอิมัสหมายถึงกำลังพยายาม หรือถ้าข้างหน้าใช้เป็นรูปในก็คือกำลัง พยายามไม่ทำอะไรให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ยังไงเอาใหม่ ข้างหน้านะคะสมการอ่ะดูสมการหน้ากริยาหนึ่ง ก็มีกริยาเดียวไม่ต้องหนึ่งแล้วกันกริยาตัวหน้าถ้าเป็นรูปพจนานุกรมใส่โยนิสเตมัสก็แปลว่ากำลังทำกริยานั้นอยู่พยายามทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ นะคะหรือถ้าข้างหน้าเป็นรูปในอ่ะ กริยารูปในเติมด้วยโยนิสเตมัสก็คือกำลังพยายามไม่ทำสิ่งนั้นให้เป็นกิจวัตรประจำวันอ่ะโอเคเรามาดูเรื่องนี้ เรื่อง ที่เราเจอกันประจำสาวๆนะคะ พยายามไม่กินหวานทำไมอะ ไดเอทโตใช่ไหมเออนะคะเราบอกว่าเดคิรุดาเกะอาไม โมโนทาเบไนโยนิชิเตอิมัสนะ อ่าตรงนี้นะคะรูปใน แล้วก็โยนิชิเตมัสนะโยนิชิเตมัสนะในโยนิชิเตมัสก็คือกำลังพยายามไม่กินของหวานเดคิรุดาเกะเป็น keyword ค่ะ อ่า keyword ของไวยากรณ์นี้เลยก็คือเท่าที่จะสามารถทำได้กำลังพยายาม ไม่กินหวานเท่าที่จะสามารถทำได้นะคะเอ่อหรือหรือเราเราใช้รูปพจนานุกรมก็ได้เรา diet อะ เอางี้ว่ะไม่ได้นะรักษาสุขภาพอ่ะเราเป็นคนรักษาสุขภาพคนรักษาสุขภาพต้องต้องทำอะไรคะง่ายๆกินผักใช่ไหมโอ้เดคิรุดาเกะอ่ะใช้เดคิรุดาเกะก็ได้นะพยายามกินผักให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมเออคือทุกๆวันเนี่ยเรากำลังพยายามทำสิ่งนี้อยู่เราก็พูดว่าไงคะเดคิรุดาเกะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็นกินผัก ยาไซโอทาเบ ทาเบอะไรกินไม่กินกินทาเบรุ ใช่ไหมรูปพจนานุกรมแล้วก็เติมด้วยโยนิชิเตมัส อ่า เราบอกว่าเพื่อสุขภาพก็ได้健康のためにできるだけ野菜を食べるようにしていますก็ได้นะคะอืมส่วน สามจุดสอง เนี่ยข้างหลังเปลี่ยนจากชิเตอิมัสเป็นชิเตกุดาไซ ไม่ยากอันนี้เราเราดูดิชิเตอิมัสก็คือกำลังทำอยู่อะง่ายๆชิเตกุดาไซก็คือขอร้องขออีกฝ่ายตรงข้ามให้ทำแต่ทีเนี้ยมันต่างจากที่เราเรียนมาว่าชิเตกุดาไซยังไงมาดูข้างล่างนะคะ เอ่อ ตรงนี้ เรา ถ้าเราแปลว่าขอให้พยายามทำหรือขอให้พยายามไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะคะตัวอย่างค่ะเขาบอกว่ายาซึมิ โทกิวะยาซึมิโทกิวะตอนที่พักเนี่ยนะคานาราสึอ่ะตอนที่ยาซึมิโทกิยาซึมิโทกิตอนที่หยุดอ่ะเราเราแปลว่าหยุดก็ได้ คานาราสึเรนราคุซึรุ โยนิชิเตกุดาไซ เออเวลาที่เรา ฝ่ายบุคคลนะฮะกำลังบอกกฎระเบียบบริษัทอยู่ อ่ะตอนนี้ยังไม่มีใครหยุดงานใดๆทั้งสิ้นนะ เออยังไม่มีใครหยุดงานใดๆทั้งสิ้นฝ่ายบุคคลกำลังบอกกับพนักงานที่นั่งกันอยู่ ตาดำๆนะคะว่า休み時は必ず必ず連絡するようにしてください เออเราทำไงคะตาปิบๆเลยนะคะ กรณีที่ทำไมตอนที่หยุดงานเนี่ย จะต้องนะคานาราสึจะต้อง พยายามติดต่อมาด้วยนะคือยังไงอ่ะคืออย่างนี้ค่ะ บางทีเนี่ยน้องๆน้องๆทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วอยากหยุดก็คือเออฉันหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฝากเพื่อนไป เดี๋ยวค่อยฝากเพื่อนไปบอกลาแล้วกันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราจะหยุดเราจะทำอะไรเนี่ยเราทำงานที่ญี่ปุ่นเราต้องบอกก่อนนะคะติดต่อนั่นเองติดต่อบอกหัวหน้าก่อนถ้าจะหยุดถ้าจะอะไรอย่าหายไปเฉยๆนะคะอืมเพราะนั้นอันนี้เป็นการบอกกฎระเบียบใช่ไหมอืมบอกไว้ก่อนบอกกันไว้ก่อนว่าเฮ้ยแกถ้าจะหยุดเนี่ยพยายามติดต่อมาด้วยนะอ่านะคะอันนี้เราจะแปลว่าพยายามกรุณาพยายามขอให้พยายามก็ได้นะคะอืมอีกตัวอย่างหนึ่งเจตไตนี่นะ keyword อยู่ตรงนี้ค่ะหนูจำคำพวกนี้ไว้ด้วย คานาราสึ ให้ได้นะเจตไตนิโดยเด็ดขาดนะคะอย่างเด็ดขาดนะเจตไตนิพาสปอร์โต なくさないようにしてくださいอ่าเราจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมเราได้พาสปอร์ตมาละอืมอ่าอ่าได้พาสมาแล้วหัวหน้าบอกว่าอะไรเฮ้ยแกอย่าทำพาสปอร์ตหายโดยเด็ดขาดเลยนะอ่าเขากำชับเราใช่ป่ะพยายามอย่าทำหายนะอืมなくさないようにしてくださいทีนี้ นิดนึงว่ามันต่างจากしてくださいยังไงที่เราเรียนしてくださいอ่ะ คือเราขออะไรที่มันไม่ต้องใช้ความพยายามอ่ะเออเอาง่ายๆเป็นการถ้าเราให้ทำให้ขอให้เขาทำอะไรแล้วมันจบก็คือใช้してくださいพออย่างเช่นโทษนะคะ 塩を取るようにしてください取るตรงนี้แก้เฮนเซนิดนึงนะคะใครได้ชีตรูปแบบเก่าไปนะเอออันนี้มันถ่ายรูปนะถ้าเกิดว่าโทรุที่แปลว่าหยิบมาให้หน่อยอ่ะใช้โทรุตัวนี้นะคะโทรุโยนิชิเตกุดาไซเออสมมติเราจะไม่ใช้โยนิกับส่งเกลือเพราะส่งเกลือเนี่ย ทำก็จบแกจะต้องใช้ความพยายามอะไรไหม <laughs> ใช่ไหมส่งเกลือมาให้หน่อยมันไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรแล้วก็จะไม่ใช้กับไวยากรณ์โยนิชิเตกุดาไซเออใช้กับเรื่องที่มันต้องใช้ความพยายามนะเออเรื่องที่มันยากนึงยากนิดนึง เออนะทำพาสปอร์ตหายอย่างเงี้ยมันทำหายกันบ่อยๆใช่ไหมเออเอ่อ keyword ที่เราเจอกันแบบเจ็ดไต่นี้หรือว่าคณะรัฐนะคะใช้ใช้ความพยายามหน่อยนึงก็ใช้โยนิชิเตกุดาไซโอเคไหมส่วนไวยากรณ์ข้อสี่ง่ายๆเลยนะคะเวลาที่เราบอกว่าเราทำคำกริยานั้นให้ออกมาแบบไหน อ่ะอย่างเช่น อ่าเขียนให้ออกมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราใช้คำคุณศัพท์ไปขยายกริยาถูกไหมคะอ่าเขียนก็คือคาคิมัสใหญ่คือโอคี เราจะวางกันยังไงนะคะสมการนี้เลยเอาคำกริยาสุมิเซนเอาคำคุณศัพท์ถ้าเป็นคำคุณศัพท์อีตัดอีทิ้งแล้วใส่คุแล้วตามด้วยกริยา อย่างเช่นเราบอกว่าเขียนออกให้ออกมาใหญ่ๆหน่อยค่ะอ่าโอคีต้องเปลี่ยนเป็นโอคิคุ บวกกับเขียนค่ะคาคิมัสโอคิคุคาคิมัสก็คือเขียนให้ออกมาใหญ่ๆถ้าเราทำเป็นคำสั่งได้ไหมเราบอก สั่งให้เขียนใหญ่ๆหน่อย <laughs> โอคิคุไคเตกุดาไซอ่าเขียนออกมาให้ใหญ่ๆอืมหรือ เราใช้คำคุณศัพท์ นะนะคะเราต้องเปลี่ยนนะคะตัดนะทิ้งแล้วใส่นี่ ชิซึกานิ ชิมัสอ่ายกตัวอย่างนี้เราได้ยินกันบ่อยๆเซนเซพูดบ่อยชิซึกานิชิมัสก็คือทำให้มันเงียบๆชิซึกานิชิเตกุดาไซ กรุณาทำให้เงียบๆค่ะ คืออะไรก็คือแกทำปากของแกให้เงียบๆหน่อย <laughs> ก็คือหยุดพูดค่ะเงียบค่ะเออเวลาเซเข้าห้องไปใช่ไหมชิซึกานิชิเตกุดาไซก็มาจากนี่เลยชิซึกะนะคำคุณศัพท์นะบวก นิชิซึกานิแล้วก็บวกกริยาค่ะชิซึกานิชิมัสทำเป็นรูปเตกุดาไซชิซึกานิชิเตกุดาไซกรุณาทำเงียบๆหน่อย <laughs> ก็คือเงียบๆหน่อยนั่นเองนะคะ